สวัสดีจ้าทุกๆคน ตอนนี้ลวนก็อยู่ที่สวนสาธารณะนะจ๊ะ คลิปนี้ลวนจะพาทุกๆคน มาชมดอกเดซี่หรือว่าที่บ้านเราเรียกว่า ฟันสิงโตนะจ๊ะ ดอกเหลืองสวยมากเลยจ้ะทุกคนจ้า เชิญชมได้เลยจ้า อันนี้เขาก็ จะเกิดเป็นอย่างนี้ของเขาทุกปีนะจ๊ะทุกคน เพราะว่า เขาก็มีต้นของเขาอยู่แล้วนะจ๊ะ หลังจากนั้นเขาก็ถึงฤดูกาลของเขา เขาก็ จะ ออกดอกมาอย่างนี้จ้ะ สวยงามนะจ๊ะ เดซี่ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นเดซี่ที่สมบูรณ์นะจ๊ะ บางบาง เขตต้นจะไม่สวยดอกจะเล็กกว่านี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า แต่อันนี้ดอกใหญ่จ้ะ เดี๋ยวลวนจะพาทุกคน มาชมทางนี้นะจ๊ะ ทางนู้นนะจ๊ะ เดซี่ที่สวนสาธารณะที่นี่นะจ๊ะก็มีหลายที่นะจ๊ะมีหลายหลายจุดนะจ๊ะ แต่จุดนี้ ต้นจะสมบูรณ์จ้ะ ดอกจะสวยดอกจะใหญ่นะจ๊ะ ทางอีกฝั่งหนึ่งทางนู้น ต้นจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่จ้ะ สวยงามนะจ๊ะทุกคนจ้า แถมเป็นยาด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยว ไม่แน่นะจ๊ะลวนอาจจะเก็บเอาดอกของเขา ไป ทำน้ำชา กินก็ได้จ้ะทุกคนจ้า ลวนพาทุกคนเดินไปดูไปเรื่อยๆนะจ๊ะทาง นี้นะจ๊ะ โอ้ สวยมากเลยจ้ะมี ยาวไปทางนู้นเลยจ้ะทุกคนจ้ะนะจ้ะ มาจ้ะทุกคน เดินมากับลวนนะจ๊ะชมไปด้วยกันจ้ะ สวยสวยงามนะจ๊ะ มีเยอะแยะเลยจ้ะ ว้าวดอกสวยงาม มีลวนให้ชมตรงนี้นะจ๊ะ ดอกของเขา โอ้จ้ะทุกคนจ้ะสวยมากเลยจ้ะ หรือว่าลวนจะเก็บเอาบางส่วนไป ลวกน้ำจิ้มน้ำพริกหรือว่าทำเป็นน้ำชาแต่ดอกเขาสวยมากเลยนะจ๊ะ บางทีเราไม่อยากเก็บเนาะเพราะว่าสวยงามนะจ๊ะ คลิปนี้ Luan ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะทุกคน Luan ก็ขอให้ทุกคน จงมีแต่ความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนานะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยจ้ะที่มารับชม สวัสดีจ้า บ๊ายบาย